ซื้อสลักอมสินพิเศษ1ปี2ล้าน4แสนบาทการันตีผลตอบแทนรวมทุกงวดนะครับ33,840บาทถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเราราชมกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สลากออมสินพิเศษ1ปีแบบใบสลากจะเข้าสู่งวดที่นะครับ610แล้วนะครับหน่วยละ100บาทมีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลานาน12เดือนนะครับรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอือ่นๆอีกมากมายนะครับส่วนสลากออมสินพิเศษดิทัน1ปีนะครับแบบเอ่อซื้อซื้อผ่านแอป m ม m o นะครับก็เข้าสู่งวดที่612นะครับรายละเอียดเหมือนกันนะครับรายละเอียดเหมือนกันแค่ว่าซื้อผ่าน หน้าธนาคารกับซื้อผ่านแอปนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะาพูดสลักดีท่านนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดีท่านเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้รุ่นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10บล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลน,นะครับทองคําแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอปไมโมนะครับง่ายๆตัวสลากด้วยตัวคนเองนะครับหรือ อรอนะ้ะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้โดยเช่นเดียวกันนะครับ หลักเกณฑนะครับระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่25มกราคม2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปอายุสลากนะครับ1ปีมีสิทธิถูกรางวัล12ครั้งก็ลุ้นเลย12ครั้ง12งวดราคาต่อหน่วย100บาทต่อหน่วยนะครับรายละเอียดดอกเบีย้ยฝากครบ1ปีได้รับดอกเบี้ย0.25บาทต่อหน่วยคิดเป็นร้อยละ0.25ต่อปีนะครับอัตรากรณีผิดเงื่อนไขการ ฝากนะครับ1ฝากไม่ครบ6เดือนหากส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบฝากครบ6เดือนแต่ไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอตัตราดอกเบีย้ยรางวัลนะรางวัลที่1นนะครับมูลค่ารางวัลละ10ล้านบาทรางวัลที่2นะครับ1รางวัลนะรางวัลละ1ล้านบาทรางวัลที่35รางวัลรางวัลละ1 0,000ื่นบาทรางวัลที่4 10รางวัลรางวัลละ3,000บาทรางวัลที่5 15รางวัลรางวัลละ1 0 0 0บาทรางวัลเลขท้าย4ตัว หนึ 1> 1่งรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละแปดสิบาทอ่ามีรางวัลเลขท้ายสามตัวที่เพิ่มเข้ามานะเมื่อก่อนมันรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ยมันเพียงแค่สี่สิบาทเองนะอันนี้เพิ่มมาแปดเออเพิ่มมาอีกสี่สิบนะครับเหมือนกับลดอัตราดอกเบีย้ยใช่ไหมแล้วมาเพิ่มรางวัลแทนอ่ามันก็น่าสนใจดีทีเดียวเลยนะนะครับถ้าใครสนใจจองซื้อนะครับครบอายุนะฝากครบหนึ่งปีจะได้ดอกเบี้ยศูนย์จุดสองห้าบาทต่อหน่วยคิดเป็นอัตราดอกเบี้ย0.25 นะครับถอนคืนจะได้รับ100บาท25สตางค์นั่นเองซื้อสลากออมสิพิเศษ1ปี2ล้าน4แสนบาทจะได้รับ24,000หน่วยนะครับ ได้ถูกรางวัลทุกงวดนะครับเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจํานวน24หมเลข80คูณ24ก็1,920บาท1,920บาทคูณ12ก็23,040บาทแล้วก็ถูกเลขท้าย4ตัวเลขละ200บาทจํานวน2หมาเลข200คณ2ก็400บาท400คณ12ก็4,800บาทนะครับ23,040บาทวก4,800บาทเท่ากับ27,000 840บาทนั่นเองนะครับนี่คือรางวัลที่ถูกนะเ <d> มืออ่อครบกําหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท25สตางคูณ24,000หน่วยเท่ากับ2 4 6ล0 0 0บาทถูกรางวัลทุกงวด2,320บาทคูณ12ก็27,840บาทนั่นเอง 2 4 6 0 0 0 0บาทบวก27,840บาทเป็น2,433,840บาทเอาเฉพาะผลตอบแทนก็คืออาตราดอกเบีย้ยบวกกับรางวัลที่ถูก100%อัตราดกเบีย้ย6,000บาทบวกรางวัลที่ถูก100% 27,840บาทเป็น33,840บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจะการใครมีคำถามอะไรลองสอบถามกันเข้ามาหรืออยากจะให้นะครับคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการถูกสลากตัวไหนนะครับของธนาคารดนะครับแคมเปญไหนก็ลองแจ้งกันเข้ามานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวไปดูวิธีการจองสลากนะครับออมสิ่งพิเศษ1ปีกันวิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลน,นะครับใช้หลักการได้ทุกทุก ทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะ1ปี2ปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป m ม m o ก่อนนะครับแอปไม Mo เลือกสลักดิทัลนนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลักดิท่านหนึปี2ปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับสลากดิกิทัลนนะครับตัวไหนอ,อันนี้ผมคลิกเข้าไป2ปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลักที่ท่านที่เคยซื้อไว้นะครับมีกรประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลากมันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะกดเข้าไปในสลักกดเข้าไปในสลักทีิท่านหนึ่งสองปีนะครับแล้วก็เลือกซื้อนะครับกดคําว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อ นะครับเช่นเช่นผมเลือกซื้อ2ปีกดเลือก2ปีปุ๊บแล้วก็กอ,อกเงินไปนะครับมันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่งปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยันมันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจํานวนหน่วยนะสองพบาทนะครับหน่วยละ100ก็ได้ยี่สบหน่วยนี่นะครับก็ได้เป็นเพสลิปเรียบร้อย สลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็นเลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับคุณก็ไปอรอลุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คําว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมันรอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับนะเพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะเพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับ เลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ